หลวงพ่อเปิ่น ฐิตคุโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ยอดพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี ผู้เรืองพระเวทวิทยาอาคม มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีลูกศิษย์ลูกหามากที่สุดองค์หนึ่งของเมืองไทย พระผู้ทรงคุณวิเศษแก่กล้า หลวงพ่อเปิ่นกล่าวว่าชอบเสือด้วยเหตุผลที่บอกเพียงสั้นๆว่าเสือเป็นสัตว์ที่มีอำนาจเพียงเสียงคำรามของเสือสัตว์ทั้งหลายก็สงบเงียบและกลิ่นของเสือสัตว์ทั้งหลายเมื่อรับสัมผัสจะยอมในทันทีหลีกทันก็ต้องหลีกจัดอยู่ในมหาอำนาจเสือรูปร่างสง่างามเต็มไปด้วยอำนาจบารมีจัดอยู่ในมหานิยมที่สำคัญ ซึ่งหลวงพ่อเปิ่นได้เป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นพระสงฆ์ของประชาชนโดยแท้ท่านไม่ทิ้งธุระทางการศึกษาพัฒนาสาธารณประโยชน์เกี่ยวกับการศึกษาไว้มากเพื่อเป็นแนวทางแก่พระภิกษุคุณงามความดีที่หลวงพ่อเปิ่นท่านได้กระทำไว้ในพระพุทธศาสนานั้นมีมากมายเป็นตำนานแห่งแผ่นดินสยามในทุกๆเรื่องเป็นเครื่องเตือนสติให้พุทธศาสนิกชนได้รู้จักและปฏิบัติสืบสานกันต่อไป